จัดให้ตามคำขอครับ กับรอกเบสตกปลาบึกที่กระแสเดือดที่สุดตอนนี้ครับ กับเจ้าโพ 500 นะครับ เจ้า POSEIDONOCEANFORCE 500 ครับ ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าเดือดจริงๆ เดือดจริงๆครับ ตามหากันให้ควักไปหมดนะครับ เป็นรอกดีสเปคแรงราคาประหยัดนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ตกปลาบึกนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ตกปลาบึกนะครับ ลงทะเลนะครับ ต้องการรอกแบบงบไม่เกินหมื่นนะครับ แต่ว่าคุณภาพนี่เกินราคาแบบว่าตัวละ 20,000 นี่คือยืนสู้สบายๆนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยครับ กับเจ้า Ocean Force 500 นะครับ และตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่ากว่าจะตามหามาได้นะครับ เรียกได้ว่าต้องไปบอกว่าพี่เซลช่วยตามหามาให้ผมหน่อยนะ ขอแบบเอาแบบว่าหมดเลย มีเท่าไหร่เอาหมดเลยก็ได้มาทั้งหมดเท่านี้นะครับ สีหนึ่งก็ 3-4 ตัวเท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับเจ้าโพ Ocean Force 500 นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนสแตนเลสนะครับกันน้ำเค็มแน่นอน <coughs> กันน้ำเค็มแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นรอกตกปลาทะเลนะครับ เมืองนอกเนี่ยเขาใช้ตกพวกปลาทูน่าเอาไป jigging ตกพวกปลาทูน่านะครับ ตกปลาทะเลใหญ่ๆครับ แต่ว่าคนไทยก็นิยมเอามาตกปลาบึกกันนะครับ เพราะว่าทรงหน้าแคบเนี่ยมันทำให้เราตีเหยื่อได้ง่ายครับ คนไทยก็เลยนิยมเอามาตกพวกปลาบึกบึงสำราญนะครับ เฝ้าไซส์ 50 โล 100 โลเนี่ยคือสบายๆเลยนะครับผ้าเบรก HT 100ครับแบบ twin นะครับ พลังเบรกสูงถึง 45 กิโลครับ ข้อสำคัญ Full Metal Body ทั้งตัวครับ เป็นอลูมิเนียม CNC ทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้ได้รับการแก้ไขมาแล้วนะครับ เป็นล็อตล่าสุดนะครับ มีแก้ไขตัวกัน preset เบรกคายนะครับ คานโยกนะครับ แล้วก็กิ๊กเสียงนะครับ คือแก้มาให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เป็นร่างทองของ Poseidon Ocean เลยละกัน เรียกมันอย่างนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าแก้ไขและพัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่มองหารอกตกปลาบึกราคาไม่แพงนะครับ เข้าใจครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันแบบนี้นะครับ จะให้ไปถอยแอคคูตัวละ 18,000 ถอย JM ตัวละ 18,000 มันก็ยังไงอยู่นะครับ ก็มองตัวนี้ไว้เป็นทางเลือกได้นะครับ เป็นทางเลือกได้เลยนะครับนะใครจะไปถอยเอเวตตัวหนึ่ง8-9 พันครับ ผมบอกได้เลยว่าลองตัวนี้ครับ กินขาดเลย กินขาดแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่า full option นะครับ มีเข้ามาทั้งหมด 4 สีครับ หามาได้แค่ 4 สีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นสียอดฮิตด้วย เป็นสีที่ตามหากันเลย ใครช้าผมบอกได้เลยว่าหมดแน่นอนครับ อ่ะ มาเริ่มจากสีม่วงก่อนเลยครับ สีม่วงดำครับ โอ้โห สีนี้นี่ ตอนที่เข้ามาครั้งแรกนี่แทบจะไม่ได้รีวิวเลยนะครับ เข้ามาปุ๊บหมดปั๊บเลยนะ สีนี้ครับ โอ้โห สวยจัด สวยจัดนะครับ สีนี้ครับ เรียกได้ว่าจะเป็นสี limited เลยมั้งครับเนี่ย หายากมาก หายากมากๆครับ กับเจ้า Ocean นะครับ สีช็อกโกแลตนะครับ ลูกค้าหลายคนเรียกมันว่าสีช็อกโกแลตนะครับ มันเป็นสีเหมือนสีน้ำตาลไหม้นะครับ มันจะเหมือนกับแอคคูตัวสีช็อกโกแลตนั่นแหละนะครับ สีจะแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ราคาถูกกว่ากัน 3 เท่านะครับ 3 เท่า ไอ้นั่นมัน 18,000 ไอ้นี่มันไม่ถึง 6,000 นะครับ สีเนี้ยผมบอกได้เลยว่าจับกับคันอะไรก็ขึ้นครับ แล้วสีมันดูแบบ ถ้าเป็นผู้ใหญ่สมมุติว่าจะซื้อไปใช้แบบว่าเป็นคนแบบมีอายุหน่อยต้องการแบบว่าสีดูสุขุมสุขุม แต่ว่าถือไปแล้วมันยังดูแบบเรียบหรูดูแพงดูเท่นะครับ ผมแนะนำนี่เลยครับ สีช็อกโกแลตครับ สีช็อกโกแลตสวยจริง สวยจัดเลยอะตัวเนี้ยผมยังกิ๊กไว้ใช้เลย1ตัวครับ สีช็อกโกแลตนะครับ เพราะว่ามี แอคคูช็อกโกแลตตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอาไว้เป็นคู่กันนะครับ ตัวนี้เหมือนตัวเงาอ่ะเอาไว้ออกงานนะครับถลอกไม่เป็นไรไม่แพงนะครับ นี่แล้วก็สีนี้ครับ สีเด็ดเลยครับ ส้ม JM ครับ ส้ม JM โหส้มแบบจี๊ดๆอ่ะส้มแบบเจ็บๆนะครับ ใครที่ต้องการรอกแบบสีเจ็บๆนะครับ แต่เบื่อสีแดง เบื่อสีม่วงและพี่ขอเจ็บกว่านี้ได้ไหมนี่ครับจัดสีส้ม JM ไปได้เลยครับ ตัวนี้สวยมากๆ สวยมากๆครับ แล้วมีมาน้อยด้วยสีนี้นะครับ สีแดงครับ คิดอะไรไม่ออกแดงไว้ก่อนก็ได้นะครับ บางคนก็มีคันที่พันได้สีแดงมานะครับ ก็จัดกับตัวสีแดงตัวนี้ได้เลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกสีแดงไว้ก่อนก็ไม่มีปัญหาครับ สียอดฮิตอยู่แล้วสีมาตรฐานนะครับ แต่ว่าใครที่มองหาความโดดเด่นที่เท่ไม่ซ้ำใครนี่ต้องสีส้มเลย ผมแนะนำครับ โคตรเกิดนะครับ ส่วนใครต้องการความสุขุมนุ่มลึกนะครับ จัดสีช็อกโกแลตได้เลยครับ ตัวนี้นี่เรียกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็สีม่วงครับ ตัวนี้ก็ สียอดฮิตอยู่แล้วนะครับ เอาใจวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ เอาใจวัยรุ่นสายซิ่งเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนิดนึง นะครับ นี่ โคตรลั่นโคตรลั่นนะครับ แล้วโคตรลื่นโคตรลื่นด้วยข้อสำคัญนะครับ ก็คือตีง่าย ทำไมลูกค้าที่ตกปลาบึกต้องอธิบายอย่างนี้ครับทำไมลูกค้าที่ตกปลาบึกนะครับ ถึงนิยมทรงหน้าแคบนะครับ เพราะว่า หน้าแคบเนี่ยนิ้วเรามันประจำอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ มันทำให้เราตีง่ายแล้วเราสามารถ control สายได้ดีนะครับ และข้อสำคัญเนี่ย spool เขาเป็นค่อนข้างที่จะลึกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นน่ะมันจุ N หรือจุ PE มันเพียงพอต่อการที่จะใช้ตกปลาบึกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ยอดฮิตสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ตกปลาบึกนะครับ อยากซื้อรอกมือใหม่ อยากซื้อรอกตกปลาบึกแบบเทพๆเท่ๆสักหนึ่งตัวในราคาไม่แพงนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Ocean Force และข้อสำคัญถ้าได้สีส้ม JM ไปรับรองแจ้งเกิดเลยสีนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักด่วนๆครับ สีแดงครับ สีแดงแรงฤทธิ์คิดอะไรไม่ออกสีแดงไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมครับ บางพื้นที่ด้านนอกนี่เขากดกันไป 6,300 6,400 แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าของเนี่ยหมดจากบริษัทแล้วนะครับ ตอนนี้ของขาดนะครับ กดกันมา 6,300 6,400 แล้วครับ แต่ว่าหทัยจัดให้ราคาเดิมครับ 5,990 บาทครับ 5,990 บาทครับ ค่าส่ง EMS 50 บาททั่วประเทศไทยนะ ใครสนใจก็ทักด่วนๆทักด่วนๆนะครับ ส่วนพวกรายละเอียดสเปคสายเนี่ย ผมจะลงเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าจุ PE8 นะครับ PE8 เอาไปลงบึงสำราญนะครับ ได้ 150 เมตรนะครับ แต่ขอเป็นสายดีๆหน่อยนะ ถ้าเป็นพวกสาย JOF สายจีนอะไรพวกนี้เส้นมันใหญ่มันก็อาจจะได้ประมาณ 100 เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยที่เอาไป jigging พวกชายล่องนะครับ ใส่ PE 5 PE 5นี่ผมเคยกอให้ลูกค้านี่ก็เหยียบ 300 เมตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นสาย PE ญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าสายจีนเนี่ยถ้า PE 5 อาจจะได้สัก250 นะ ก็ใครสนใจก็รีบด่วนๆนะครับ สีหนึ่งมันมีมา 3-4 ตัวแค่นั้นเองนะครับ สีนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรสวยกับสีนี้แนะนำนะครับนะใครสนใจก็ด่วนๆเลยนะครับผม